สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะ วันนี้ก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวง คนลัคนาราศีกรกฎนะคะของเดือนเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ นะ ก็เป็นการงานการเงินโชคลาภความรักนะคะ ของคน ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ความรักไม่ได้แบ่ง สถานะเนาะจะเป็นดวงรวมดวงโดยรวมทุกอย่างเป็นดวงโดยรวมนะคะ อา อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะเป็น general reading ก็ฟังเป็นนิทานสนุกสนุกไปรับพลังงานบวกๆไปนะคะ แล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่ซีเรียสในคำทำนายนะคะเนาะ มาเรามาดูพื้นดวงกันก่อนนะคะ เดี๋ยววางครบแล้วจะอ่านนะคะ The World นะ The World เดี๋ยวครบสิบ ครบสิบ ใบแล้วจะอ่านพร้อมกันนะคะ ใจเย็นๆเนาะ สองดาบ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนนิดนึง <laughs> มันไม่ตรงโอเคค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ Seven of Pentacles อ่า Ace of Wands Three of Wands Six of Swords นะคะ Three of Pentacles เนาะ Four of Pentacles The Hermit เป็นใบปิดจบนะคะเป็นใบสรุปนะ ใต้สำรับเป็น High Priestess นะคะ สำหรับคนลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะ ไพ่ เจ้าชะตาเป็น The World นะคะเป็นไพ่เมเจอร์อาคณาใบสุดท้ายนะคะเป็นคนที่ วนลูปได้ค่อนข้างจะ complete แล้วนะคะตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดเนี่ยเป็นความอุดมสมบูรณ์จากการเรียนรู้จากการอะไรมาเนี่ยคุณได้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แล้วนะคะทุกอย่างนะอาจจะเป็นคนเกิดวันเสาร์ได้นะคะคนลัคนาราศีกรกฎนะ ทุกอย่างนี่คุณมีอาวุธครบมือเนาะแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการ ในทุกเรื่องที่เรียนรู้มาใช้ประสบการณ์เหล่านั้นทำให้ชีวิตของคุณค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้วก็ complete นะคะ ใบที่สองเป็น Nine of Wands นะคะ ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะ มีเยอะนะคะ งานเยอะแล้วก็มี passion ในเรื่องของการทำงานค่อนข้างสูง แม้จะเรื่องงานน่าจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะ แต่คุณก็สามารถจะผ่านไปได้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ Two of Wands นะคะ Two of Wands ตัวนี้ก็คือมีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คุณมีมีเรื่องของการตัดสินใจ มีทางเลือกนะคะสองคนสองทางสองงานให้เข้ามาให้คุณตัดสินใจนะคะ คุณเป็นคน ตอนนี้นะคะเจ็ดเหรียญเนาะ Seven of Pentacles นะ คุณกำลังรอคอยนะ คุณรอคอยผลประโยชน์ คุณรอคอยผลผลิตนะคะ ที่ คุณได้ดำเนินการมาแล้วเนาะ สิ่งที่คุณคุณทำมาแล้วอะค่ะ แล้วคุณก็รอว่า จะได้ผลผลิตดังที่คุณต้องการไหม มันคุ้มค่ากับการรอคอยไหมนะคะ ในอดีตนะคะ คุณเป็น Ace of Wands นะคะ คุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการทำงาน มี passion ในเรื่องของการทำงานสูงนะ แล้วคาดว่าจะจะประสบผลสำเร็จด้วยเนี่ยคุณรอคอยในเรื่องของผลสำเร็จอยู่นะคะ ในอดีตคุณได้เริ่มต้นมาแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ถูกใจคุณนะนะคะ แล้วคุณก็มีการขยับขยายนะคะ ในอนาคตเนี่ยจะขยับขยายในเรื่องของการทำงานนะ แล้วก็มีจุดมุ่งหมายนะ จุดเป้าหมายในเรื่องของการสร้างให้มันดีขึ้นนะคะ สร้างงานให้มันดีขึ้นนะ ค่อนข้างจะมี passion ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็การสร้างงานขยับขยายงานมีเป้าหมายนะ ค่อนข้างมากเลยแหละนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะสามไม้เท้าเนาะ ใน ในใบที่ตกตำแหน่ง ปัญหานะคะก็คือ Six of Swords นะ คุณยังไม่ไม่ เคลียร์ยังไม่ค่อยจะ ยังไม่ค่อยจะ flow ในเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะมีการเดินทางในช่วงนี้แล้วคุณยังไม่ flow เท่าไหร่นะคะ มีการเจรจาเกิดขึ้นนะ เพื่อให้การทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะ flow ขึ้นนะคะ มีการเจรจา มีการพัฒนาศักยภาพ ของการที่จะทำเป็นทีมในการเรื่องของการทำงาน ออกมาในโซนของการทำงานค่อนข้างจะเยอะนะคะ ในเรื่องของการทำงานของ ลัคนาราศีกรกฎในเรื่องเงินนะ ในเรื่องเงินนี่คุณเป็นคนที่ใช้เงินเป็นนะ มีอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการ หวงพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็เป็นคนใช้เงินเป็นนะคะ สี่เหรียญนะคะ Four of Pentacles นะคะ ใบปิดจบเป็น Hermit เนาะ Hermit เนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะที่นำทางคุณนะ แล้วก็คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนฉลาด แต่เป็นคนชอบอมีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ มีพื้นที่ส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็น นำทางนะคะนำทางคุณนะสามารถเดินไปได้นะในความคิดของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างจะห่วงพื้นที่ส่วนตัวพอสมควรนะคะ นะเป็นสี่เหรียญแล้วยังมาเป็น Hermit คุณชอบอยู่คนเดียว ชอบปลีกวิเวกเนาะ ในในแต่คุณเป็นคนเก่งเนาะเก่งแต่ไม่ค่อยพูดนะคะเก่งฉลาด แต่ไม่ค่อยพูดนะ การศึกษาก็ดีด้วยสินะ ใบใต้สำรับเป็น The, The High Priestess นะคะ The High Priestess นี่เป็น ราชิรา ราชินีพระจันทร์นะคะ High Priestess เป็นราชินีพระจันทร์นะ ดำขาวนะอันนี้ดำอันนี้ขาว เป็นคนที่มีเซนส์ดีมากๆนะคะให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะที่จะทำอะไรคุณจะมีเซนส์บอกก่อนนะคะว่าคุณควรจะทำหรือไม่ควรทำนะคะอา อาจจะมีสิ่งลึกลับอะไรที่คุณยังไม่ทราบนะคะ ให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองนะคะจะมีอะไรมาบอกดีๆนะคะ High Priestess ราชินีพระจันทร์นะคะตอนนี้เรามาดูลงรายละเอียดว่าการงานการเงินนะ แล้วก็โชคลาภมีไหมในช่วงนี้นะคะ การงานคุณค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะมีการขยับขยายด้วยมีการพัฒนาด้วยนะคะพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการทำงานการ ลงทุนนะคะ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วคุณก็ ยังรอคอยในเรื่องของของผลผลิตของเรื่องของการเงินอยู่ แต่คุณไพ่ตัวตนนะไพ่เจ้าชะตาคุณเนี่ยค่อนข้างจะดี complete แล้วสมบูรณ์แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของการงานการเงินนะ ของ คนลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะเดือนเมษายนนะคะ มาใบแรกเลยแปดดาบ ราศีธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมช่วงนี้น่าจะมืดแปดด้านหาทางออกอยู่นะคะ มีอะไรที่ค่อนข้างจะปิดกั้นคนอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะเรื่องของการงานการเงินทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดนะคะนอนไม่หลับนะ ยังเป็นธาตุลมอยู่นะคะ ต่อเนาะ คุณจะพบความ พบความรุ่งเรืองแล้วค่ะนะ The Star มานะเป็นสิ่งอะไรที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ คุณจะได้พบกับสิ่งที่ ค่อนข้างสว่างไสวในชีวิตแล้วนะคะ The Star นะแม้จะมีความขัดแย้งคอนฟลิกต์อยู่บ้างในเรื่องของการทำงานนะคะแต่คุณก็จะได้รับความโดดเด่นนะการโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะงานของคุณค่อนข้างจะเด่นทีเดียวแต่คุณค่อนข้างเครียดนะช่วงนี้ในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็มีคอนฟลิกต์กับการงานการเงินพอสมควรนะคะการงานนะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการงานเนาะ แต่คุณนะถ้าทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะจะโอเคเลยนะนะ The Star นะคะ มีพลังแห่งเรื่องของการให้อภัยนะคะ เรื่องของการเยียวยาเนาะ แล้วก็เรื่องของความโดดเด่น ความมีแสงขึ้นมาจากการงานนะคะ เอาต่อค่ะมาดู The Death Death บอกอะไร ลัคนาราศีพิจิกนะคะ การงานอาจจะมีหยุดชะงักนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียว ทั้งว่าทำไมคุณถึงเครียดมากนะคะ มีการ transform เลยนะคะ อาจจะได้หยุดงานเก่าแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ นะ คุณมีความที่ ค่อนข้างจะกระตือรือร้นนะ ที่จะ ทำบางสิ่งบางอย่างนะ อยากรู้อยากเห็น แล้วก็อยากจะทำในสิ่งใหม่ๆ มีความกระตือรือร้นมากๆนะคะ มีความพยายามที่จะ ก้าวต่อนะคะ นะ เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบ นิสัยค่อนข้างจะเด็กหน่อยนะ เป็นเด็กดื้อนิดนึงนะ อาอาจจะไม่ค่อยฟังใครสักหน่อยนะคะ นะ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนยุติธรรมนะ ในเรื่องของการงานนะ อาจจะถ้ามีเรื่องถึง โรงถึงศาลหรือว่าถึงเรื่องของกฎหมายคุณก็จะได้รับชัยชนะนะคะ เป็นอะไรที่ดีนะคะ The Star แล้วก็ยังมา Justice นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ คุณค่อนข้างจะหวาดระแวงแล้วก็ค่อนข้างเครียดนะคะ จะผ่านไปด้วยดีเนาะ เพราะว่า Justice มาแล้ว Justice เป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจน ซื่อมั่นคงซื่อตรงแล้วก็ยุติธรรมเนาะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เราจะได้รับความยุติธรรม จากเรื่องที่เคยผ่านมาเนี่ย มันเคยอาจจะเคยที่ทำให้คุณหยุดชะงักในเรื่องบางเรื่องก็ได้นะคะ นะทำให้คุณค่อนข้างจะเสียใจในเรื่องของการทำงานมานะคะ สามดาบ อืมมีเรื่องเสียใจจากงานอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่ก็ได้นะคะ เนาะ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่คุณจะได้รับความเป็นธรรมนะ ต่อค่ะ คุณก็ยังเป็นคนที่ไม่ปล่อยวางเนาะ ยังห่วงพื้นที่ของตัวเองอยู่พอสมควรนะ สี่เหรียญนะ สี่เหรียญนะ เรื่องเก่าๆนะคะ Six of Cups เรื่องเก่าๆจะมาช่วยเป็นเหมือนกับยาใจอะปลอบประโลมใจคุณนะคะ ที่คนเคยดูแลกันมา อาจจะเป็นงานเก่าเรื่องเก่าที่เข้ามา ให้ให้เราพอมีกำลังใจนะคะในช่วงนี้นะ อือฮึ เพื่อนเก่าสมัยเรียนสมัยเด็กแล้วมาเจอกันนะคะ น่าจะดี นะ มีคนยื่นข้อเสนออะไรให้คุณค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเรื่องการงานการเงินหรือว่าอะไรก็ตามเนาะ แต่คุณยังไม่รับเนาะ คุณยังห่วงพื้นที่ส่วนตัวอยู่นะคะ นะ อ่ะ ไป เนี่ย คุณยังรอคอยพื้นในอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินอะไรบางอย่างที่คุณยังมีปัญหาอยู่นะคะ แต่ถ้าสมมติพูดถึงเรื่องของทางกฎหมาย คุณจะได้รับชัยชนะนะ นะคะ อยากรู้อะค่ะว่าเดทคืออะไร ขอดูนะคะ ขอดู ขอดูเดทค่ะ เดทเป็นเรื่องของการเงินค่ะ ที่คุณอาจจะมีเรื่องที่ มีปัญหาในเรื่องของการการเงินมา แล้วทำให้มีปัญหานะ เติมไม่เต็ม หรือว่า อาจจะเป็นเรื่องของการหยิบยืมแล้วมีแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นนะ เรื่องไปถึงเป็นทางกฎหมายได้ แล้วสามดาบล่ะคะ ขอดูนะคะ ขอดูสามดาบ สามดาบเป็นเรื่องที่อาจจะถูกฉ้อโกงนะ ถูกฉ้อโกง ถูกหลอกลวงมาในเรื่องของการเงิน แล้วเรื่องเนี่ยอาจจะไปถึงของเรื่องของ กฎหมายได้ กฎหมายมาตามทวงนะคะ คุณก็ยังห่วงพื้นที่ส่วนตัวอยู่นะ คุณ ยัง ไม่ยอมรับข้อเสนออะไรทั้งสิ้น คุณยังรอคอยอยู่ โอเคค่ะ นะ เรารู้ละ แต่เนี้ย ตอนนี้เรามาดูนะคะว่า แล้วแนวแล้วช่วง เมษายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ คุณจะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหม มีโชคลาภเข้ามาไหมนะคะ นะ คุณก็ยังเศร้าเสียใจอยู่นะในเรื่องนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหานะคะ อ่า แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือค่ะ โอกาสจะเปิดให้คุณ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่จะมา support คุณนะคะ ในเรื่องของการการเงินนะคะ การเงินนะ แล้วมีการเดินทางในช่วงนี้ อาจจะเป็นการเดินทางไกลได้นะคะ นะ มีเกี่ยวข้องกับเรื่องรถนะ เรื่องรถด้วยนะคะ ปิดจบด้วย King of Pentacles นะ คนนี้มีบารมี เป็นสายเปย์นะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่จะเข้ามายื่นมือช่วยเหลือคุณนะคะ จากที่คุณเศร้าเสียใจมาพอสมควร น่าจะมีคนช่วยเหลือคน support นะคะ ในช่วงนี้นะคะ นะ ที่คุณรอคอย น่าจะผ่านได้นะคะ ผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ โอเคเลยนะ มาดูว่าพระพิฆเนศจะให้พรอะไรไหมในช่วงนี้ มีการแก้ปัญหาเรื่องการเงินได้นะคะ King of Pentacles ผู้ใหญ่มา support ในเรื่องของการเงินนะ โชคลาภมีไหม ถามว่าโชคลาภมีไหม ยังไม่เห็นนะคะ โชคลาภเนี่ยไม่มี ยังไม่มี แต่ว่าจะมีคนมีให้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ มี คนมา support ได้ มีมีคนมา support นะคะ นะ ขอให้คุณรับในเรื่องของโอกาสที่เขาเปิดให้นะคะ เพราะว่าคุณนะค่อนข้างจะไม่รับอะไรนะคะ นะ เขายื่นอะไรมาให้คุณก็ไม่รับหน้าตานี่ไม่ไม่ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ที่จะรับนะคะ เรามาดูค่ะว่า พระพิฆเนศจะให้พรอะไรไหมนะคะ จะให้แก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้หรือเปล่านะคะ การเงินได้นะคะ มีคนช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะ แต่คุณค่อนข้างเครียด การงานโดดเด่น ถ้าสู้กันในเรื่องของกฎหมาย คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ Justice กับ The Star เนาะ พระพิฆเนศให้พรอะไรคะในช่วงนี้ Guidance คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนเนาะ ตั้งแต่ Hermit ตรงนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุน อย่าลืมกราบไหว้ท่าน อย่าลืม ทำบุญนะคะ ต่อแต้มบุญนะคะ Achievement นะ คุณ Achievement เป็นความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้รับ ท่าน พระพิฆเนศให้พรมาแล้วนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ ให้คุณทำต่อเนาะ Be candid คุณสามารถทำได้นะ มีพร จากท่านพระพิฆเนศให้แล้วนะคะ อย่าลืมทำบุญนะคะ Guidance คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนอยู่นะ อย่าลืมว่าท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ความสำเร็จรอนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ แล้วเราจะมามูฟไปที่เรื่องของความรักกันนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะ เดือนเมษายนจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันนะคะ เป็นภาพรวมเนาะ เราไม่ได้แยกสถานะนะคะ ใบแรกมาเลยค่ะ Six of Cups รักเก่าวนกลับแล้วแหละนะคะ นะ น่าจะมีคนเก่าๆ ถ้าคนยังโสดนะ แล้วก็รอคนเก่านี้มาแล้วนะคะ นะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วอาจจะได้พบเจอเพื่อนฝูงในสมัยเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ Six of Cups มานะ คนที่เคยดูแลกันนะคะ จะมีคนมายื่นในเรื่องของอ่า การเรียนรู้ที่ดีๆนะคะ หุ้นส่วน นะ Page of Pentacles นะ เป็นเด็กที่มีญาณอย่างรู้นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่ดีนะคะ สามารถจะทำให้คุณสามารถ ทำให้การเงินเนี่ยมั่นคงได้นะคะ อาจจะมีการลงทุนเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย จะทำให้ ประสบผลสำเร็จได้นะคะ เด็กคนนี้จะมาช่วยนะคะ ในเรื่องของการเงินได้นะคะ นะ อาจจะมีคนมายื่นของขวัญอะไรให้สักอย่างนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ The Strength มีการวนกลับจริงๆค่ะนะ ถ้าเป็นคนที่ยังรอคนเก่าน่าจะได้รับ การวนกลับจากคนเก่ามาแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้คือ สิ่งที่ค่อนข้างจะยากและแก้ไขค่อนข้างยากแต่คุณสามารถทำได้นะคะนะ มีการวนกลับของสิ่งเก่าๆกลับมา ถ้าเป็นคนรักก็เป็นคนรักเก่านะคะ นะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เด็กถือดาบนะ เด็กคนนี้ค่อนข้างจะเป็นเด็กดื้อนิดนึงนะ เอาแต่ใจตัวเองอะไรประมาณนี้ชอบอยากรู้อยากเห็นเรื่องของชาวบ้าน <laughs> อะไรประมาณนี้ชอบส่องชอบมองนะ ส่องมองคุณอยู่นะคะ คนคนนั้นนะ นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อันนี้พูดไปถึงคนเก่าได้เลยนะ ถ้าสมมติคนยังรอคนเก่าอยู่นะคะ รักเก่าวนกลับแล้วแหละนะคะ The Hierophant ไพ่พระขึ้นลัคนาราศีพฤษภนะคะ ไพ่พระบอกอะไร บอกว่าให้คุณไปต่อแต้มบุญ <laughs> ให้คุณต่อแต้มบุญนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีค่อนข้างจะดีเลยนะคะ เป็นคนศีลเสมอกันที่จะมาเจอกันนะคะ นะ อืม เป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะ อยู่ในศีลกินในธรรมประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะคะ ศีลเสมอกันกับคุณล่ะค่ะนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าก็น่าจะวนกลับมาเจอกันในในเวลาที่ดีๆ ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ The Hierophant ไพ่พระนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะ King of Pentacles คนที่สายเปย์ค่ะนะ ราราชาถือเหรียญนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร คนนี้มั่นคง สายเปย์ การงานการเงินมั่นคง เป็นคนที่มีบารมีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของฐานะก็โอเคเลยนะคะ ที่จะเข้ามา support คุณในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ นะ อืม แล้วคนนี้ ก็เป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยคุณ ไม่ยอมปล่อยมือด้วย ขี้หวงขี้หึงนิดนึงนะคะ นะ อ่า ตัวคุณก็อยู่เป็นนะ เนาะ ตัวคุณก็อยู่เป็นนะ ตัวคุณก็มีพื้นที่ส่วนตัว เขาเป็นคนหวงนะ ถ้าเข้ามาเจอกันแล้วนี่ น่าจะ ต่างคน ต่างหวงกันนะ นะ จะได้เป็นครอบเป็นครัวจริงๆนะคะ ค่อนข้างจะใช่เลยนะคะ สิบเหรียญนะคะ อาจจะได้มีคอมมิตเมนต์กันนะคะ สิบเหรียญเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ ของเดือนเมษายนนะ ความรักดีนะคะ มาพร้อมกับการเงินนะ นะ โอเคเลยนะ มาใบสรุปแล้วก็แนะนำค่ะ นะ Page of Wands คนนี้มี passion สูงนะคะ มีความกระตือรือร้น มี activity ในเรื่องของการทำงานน่ะ แล้วก็มี passion น่ะสูงมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามานะคะ อือฮึ เนี่ยมีการวนกลับจริงๆ ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ให้ปรับ balance ดีๆนะ ปรับตัวเข้าหากัน น่าจะเป็นคนเก่าที่วนกลับจริงๆนะคะ สองเหรียญนะคะ King of Swords คนนี้เป็นผู้มีบารมี มีอำนาจเนาะ เป็นผู้มีอำนาจ อาจจะเป็นอายุมากกว่าคุณ แล้วก็ เป็นคนพูดตรงๆนะคะ แต่เขาก็สามารถที่จะใช้บารมีของเขานะคะ ที่จะ เป็นคนชัดเจน มั่นคง ตัดสินใจเฉียบขาดนะ ซื่อตรง แล้วก็ชัดเจนกับทุกเรื่องนะคะ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะ เป็นอะไรที่ดีนะคะ นะ ขึ้นไพ่บุคคลมาสอง สองอย่างเนี่ย อันนึงเป็นเงิน อันนึงเป็นอำนาจเนาะ ก็แล้วแต่ว่า คู่ของใครจะเป็นยังไง เพราะว่า ไพ่มันเป็นดวงรวมนะคะ มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อือฮึ แปดเหรียญ เรื่องการเงินดีค่ะ ถ้ามากับเรื่องของความรักเลยนะคะ การเงินเนี่ยคุณมีมี ทักษะสูง มีพรสวรรค์ มีความ ชัดเจนในเรื่องของการทำงานทำเงิน โฟกัสในเรื่องของการงานและการเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ คู่ของคุณจะพารวยนะ คู่ของคุณจะพารวย แต่นี้เรามาดูถามนางฟ้าก่อนว่าความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลัคนาราศีกรกฎนะคะ พอมาถามถึงตรงตรงความรักเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ มีคอมมิตเมนต์ มีอะไรที่เข้ามาค่อนข้างจะดี ดีต่อใจพอสมควร แต่พอถามเรื่องการงาน การเงินแล้วก็โชคลาภเนี่ย ไม่เห็นเนาะ เพราะฉะนั้นให้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ เป็นแปดเหรียญนี่แหละเนาะ งานมากับเงินค่ะ เงินมากับงานค่ะ <laughs> พูดโต๊ดซะละ Improving health ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพตอนนี้ ดีดีขึ้นแล้วนะคะ เนาะ จะดีขึ้นเรื่อยๆ จะพบแพทย์ที่เก่งนะ Improving health นะคะ ถ้าคุณเชื่อนะ if you believe ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณเชื่อ ทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ Listen to your intuition นะ นี่คือ intuition นะคะ นะ ให้ ฟังเสียงของภายในของคุณนะคะ ก็คือ intuition ก็คือเรื่องของลางสังหรณ์ เรื่องของที่คุณรู้อยู่อยู่ภายในของคุณนะคะ การทำสมาธิแล้วคุณจะทราบว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถึงบอกว่าให้เข้าวัดหาพระบ้าง <laughs> ต่อแต้มบุญนะคะ แล้ว intuition คุณจะชัดเจนนะคะ เพราะคุณเป็นคนมีลางสังหรณ์เนาะ ลางสังหรณ์คุณดีมากๆนะคะ เชื่อในตัวเองค่ะ เชื่อใน intuition ของตัวเอง นางฟ้าบอกอะไรในเรื่องของความรักของคุณช่วงนี้คะ Relationship pattern มันจะมาตาม pattern pattern นะคะของ relationship ของความสัมพันธ์นะ เป็น pattern เพราะว่าไพ่ไพ่พระขึ้นเนาะ จะตามประเพณีตามตาม step ของการของความรักของการแต่งงานนะคะ ของ commitment นะ มาตาม step มาตาม pattern เลยนะ Be willing to express love นะคะ Express love to receive Express love to receive love ให้รักแล้วก็จะได้รับรักนะคะ เนาะ ต่อมานะคะ Embrace your emotion allow allow your feeling to surface and be accepted นะคะ ให้โอบกอด ภาวะอารมณ์ของตัวเองและของคู่นะคะ ให้ดูแลกันนั่นแหละ ดูแลใจซึ่งกันและกันนะคะ มาดู ไพ่ Romance Angel ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ Finance and Career ในเรื่องของอาชีพและก็ของการเงินเนี่ย คุณค่อนข้างจะ มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องอันเนี้ยคู่ของคุณจะมาช่วยในเรื่องนี้มามา support ในเรื่องของ Finance and Career นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มา support ในเรื่องนี้ Retreat มีการดูแลให้ดีขึ้น ดูแลรักษาเหมือนกับว่ากลับมาช่วยกันดูแลนะคะ ต่อนะคะ Religious Factor นะมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะมีความแตกต่างอยู่นะรู้สึกจะมี The Chariot ขึ้นมาลัคนาราศีกรกฎเนาะที่มีความแตกต่าง แต่คุณก็สามารถใช้ความแตกไม่ใช่แตกแยกเนาะสามารถที่จะใช้ในในเนี้ยได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปด้วยกันได้นะคะไม่มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นขอให้คนลัคนาราศีกรกฎโชคดีนะคะในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ก็โชคดีในเรื่องความรักนะแล้วก็ทางด้านการเงินนะการงานก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะให้ใช้เหตุผลแต่คุณก็มี passion ในเรื่องของการทำงานมีการเริ่มงานอะไรใหม่ๆค่อนข้างดีแล้วก็มีการขยับขยายในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะขอให้โชคดีค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ